ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในรายการ เอ็ม เอส ซี Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับกล่องสกิน Legend แล้วก็กล่องสกิน Estreem นะครับผม ซึ่ง GM เขาก็เริ่มแจกวันนี้แล้วนะครับผมตั้งแต่วันที่ 19 น่าจะถึงวันที่ 20 มั้ง ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็ผมเพิ่งมารับมาเมื่อกี้นะ ผมจะสอนวิธีรับกล่องสกิน ด้วยเลยนะครับผมขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่สกินฟรีตรงนี้นะครับผม ฉลอง 4 ปีนะ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผม พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผม มันก็จะขึ้นหน้านี้นะ เราก็กดเปิดบันทึกนะครับผม ซึ่งในบันทึกนี้ก็จะมี อธิบายเกี่ยวกับตั้งแต่เกม Rov เปิดมาเลยนะครับผม เนี่ย ใครที่อยากอ่านก็ไปอ่านได้นะครับผมนะ เนี่ย โอ้ยผมลืมบอกให้เรากดตรง หน้าต่อไปนะครับผมเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเข้ามาหน้านี้นะครับผม ให้เรากดตรงคำว่าหน้าต่อไปตรงนี้นะครับผม นะเนี่ยมันก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับผม ใครที่อยากอ่านก็เข้ามาอ่านได้นะครับผมนะ ซึ่งผมก็อ่านไปแล้ว เนี่ย กดหน้าต่อไปเลย คือหน้าพวกนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับผม คือหน้าพวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อะไรว่ารายละเอียดเกี่ยวกับ ตั้งแต่เกมเปิดมานะครับผมว่าเรามีอะไรแจกบ้าง มีตัวละครมาแล้วกี่ตัวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประวัติของเรานะว่า เรา เริ่มเล่นเกมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับผม ซึ่ง ID นี้ก็เป็น ID รองของผมนะ ID รองของผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 2 นะครับผม 2020 นะ เนี่ยมันก็จะบอกว่าเราครอบครองฮีโร่ไปแล้วกี่ตัวนะครับผม สังหารไปแล้วทั้งหมดกี่ตัวนะ เนี่ย แล้วก็มันก็จะบอกฮีโร่ที่เราใช้มากแล้วก็อัตราชนะมากที่สุดนะครับผม ผมก็จะเป็นคิวเลนเนาะ แล้วก็กดหน้าต่อไปเลย นี่นะครับผมพอมาถึงหน้านี้ปุ๊บนะครับผม มันก็จะมีนักสะสมนี่ไงครับผม นี่แหละครับคือกล่องนะครับผม ถ้าเรากดมาตรงนี้ปุ๊บนะครับผม เราก็จะได้กล่องเข้ากล่องจดหมายเลยนะครับผม หรือว่าเราจะแคปภาพ <laughs> ความทรงจำก็ได้นะครับผมเนี่ย คือกดเข้ามาตรงนี้แล้วก็แคปหน้าจออ่ะ คือเราแคปหน้าจอของตัวเองอ่ะ อาจจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะครับผมนะว่า เรา เล่นมาแล้วเท่าไหร่เนี่ยนะครับผมเราเริ่มเล่นเกมตั้งแต่เท่าไหร่นะเราจะแคปไปก็แคปนะ แต่ผมแคปไปแล้วนะครับผมนะ โอเค ก็ถ้าเราทำแค่นี้นะครับผมเราก็จะกล่องมันก็จะส่งมาทางกล่องจดหมายแล้วนะครับผม เราก็กดกากบาทออก แล้วเราก็มาดูที่กล่องจดหมายนะครับผม มันก็จะส่งมานะ แต่อันนี้ผม รับมาแล้วนะครับผมเนี่ย กล่องสกิน Legend นะครับผม นะ ซึ่งมันจะสุ่มน่าจะสุ่มเอาระหว่างกล่อง skin Legend กับ skin กล่อง skin Estreem นะครับผมซึ่ง ID หลักของผม ผมได้กล่อง skin Estreem นะ แต่ขอ ID รองน่ะมัน ผมได้ skin กล่อง skin Legend นะครับผม ซึ่งมันอาจจะสุ่มแล้วมั้ง อาจจะสุ่มแล้วว่าใครจะได้กล่อง skin ของ Estreem หรือว่าของ Legend นะครับผมมาแต่เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดกล่อง skin Estreem ด้วยนะครับผมว่าผมจะได้ของตัวอะไรนะ อันนี้ผมก็จะมาอ่านให้ดูก่อนนะครับ ผมว่ามันมี skin อะไรบ้างนะครับผม มี skin ฮาโลวีนของใครก็ไม่รู้นะครับผม อ๋อ มันให้ลุ้นเกี่ยวกับ skin ของฮาโลวีน ของแวนคริสเชอร์ แล้วก็เซลูเลียน บัตเดต บัตไนท์สวิต สปิริต รีเปอร์ มีเดดเวิร์ม เดวินไฟคริสตัล ฮันติงไซเบอร์พัน วินเทอร์ปาร์ตี้ คือ skin พวกนี้น่าจะเป็น skin พวก limited นะครับผม นะ แล้วก็มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่า ผมจะได้อะไรนะครับผม ไป ได้ skin เซฟิต ฮาโลวีนนะครับผม ซึ่ง skin นี้ก็ไม่ได้มาเปิดขายนานแล้วนะครับผมนะ เนี่ย skin นี้ก็ไม่ได้มาเปิดขายนานแล้วนะครับผมนะ ก็ไปสุ่มกันได้นะ นี่ Halloween Scream แต่อันที่จริงนะ มันมีคำว่าเซลูเลียนอยู่ใช่ไหม ถ้างั้นก็แสดงว่ามันต้องมี skin ของมูลาด มันต้องมี skin ของมูลาด อันนี้แน่นอน เนี่ย Cerulean Awakening นะ ซึ่งผมว่ามันน่าจะมีแหละ เพราะว่ามันเป็นพวกของเซลูเลียนนะครับผม แต่ผมได้ของฮาโลวีนมานะ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม แต่ ID นี่ผมไม่มีเซฟิต เอ้ยมีสิ นี่ไง ก็ไปสุ่มกันได้นะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูใน ID หลักผมเลยดีกว่าว่ากล่อง skin Estreem อ่ะ มันจะได้อะไรนะครับผม ตัวเองแล้วนะครับผม ก็นะ นี่นะครับผม ผมให้ดูกล่องนะ นี่นะครับผม กล่อง skin Ultimate นะครับผม มันจะมี skin ของ Dystopia Enforcer นะครับผม Mirage Nirvana Devil Great Sakura Fubuki Mechanite Demon Archer Aqua Splasher Summer Blast Krixi นะครับผม แล้วก็มีแล้วก็จะได้รับกล่อง Estreem นะครับผม อ๋อ เป็น skin Ultimate มันเป็น skin Ultimate นะครับผม เมื่อกี้ผมพูดผิดนะ ก็ <laughs> เอาไปนะครับผม นะ มาดูกันว่าเราจะได้ skin อะไรในนี้นะครับผม ซึ่งในกล่องนี้ผมอยากได้ skin ของ ไม่มาหลอดก็ skin ของไวโอเลตล่าง ปืนฉีดน้ำนะ แล้วก็เอาของคิวเลนนะร่าง Enforcer นะครับผม ซึ่งของลอเรียวนี่ผมก็ไม่อยากได้นะ เพราะผมไม่ได้เล่นลอเรียวนะครับผม เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะ ขอให้ได้ skin 3อย่างที่ผมอยากได้นี่เถอะ มา ปึ๊บ อุ้ย skin คิวเลน อยากได้พอดีเลย โอ้ skin คิวเลน สุดยอด นี่นะครับผมกรอบโปรไฟล์ Dystopia Enforcer Viper นะครับผม ซึ่งผมก็ได้ skin ที่ผมต้องการนะครับผมนะ skin คิวเรนนะครับผม นี่ใส่กรอบไปเลย ก็ขออภัยนะครับผมที่ผมไม่ได้นี่นะ ปรับ การแสดงผลสูงนะครับผม นะใส่ skin คิวเรนโชว์เท่หน่อยดีกว่า นี่ skin ตัวที่ผมอยากได้นะครับผม มา ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ ใครที่อยากได้ skin ฟรีนะครับผมก็ไปสุ่มกันได้นะ ไม่มีวันได้เพชรแน่นอนนะครับผม เพราะว่า ดูจากคลิปผมแล้วก็น่าจะรู้นะว่าไม่ได้เพชรแน่นอนนะครับผม เพราะว่า ID หลักผมก็ อันนี้นะ มันเป็นแบบกล่องสุ่ม skin 100% เลยนะครับผม ถ้าใครที่ได้เพชรก็ลองไปแจ้ง GM ดูนะครับผมนะ นอกจากคนที่จะมี skin ครบหมดแล้วนะครับผมถึงจะได้เพชรนะ ก็นะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับผมนะไปรับ skin ฟรีกันด้วยนะครับผม ก็น่าจะถึงวันพรุ่งนี้แหละ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับผมนะ ก็รีบไปรับกันนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ บ๊ายบาย